สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ มาครับผมกินข้าวครับผมเช้านี้ มื้อเที่ยงครับผมมื้อเที่ยง วันนี้ก็แม่แกงขี้เหล็กครับผม มีแกงขี้เหล็ก แล้วก็ทอดมันกุ้ง แล้วก็ทอดกรอบหมูกรอบนะครับผม กับข้าวสามอย่างครับผมเมนู ครับผม มามาทุกคนเลยนะครับผมกินข้าว แกงขี้เหล็ก ทอดมันกุ้ง แล้วก็ทอดหมูกรอบเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ได้ กินไหม มารอกินด้วย <laughs> ไอ้บางแก้ว ไอ้เพนด้า